ความรู้สึกของแฟนหงแดงตอนนี้มันแทบไม่เหลือความศรัทธาอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่านักเตะจะขอกำลังใจจากกองเชียร์แค่ไหน แต่ถ้ายังเล่นกันอยู่แบบนี้ คนเชียร์มันก็ท้อ นักเตะมันก็ท้อไปหมด สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่อย่างสมบูรณ์ ในลีกร่วงลงมาอันดับ สิบสาม ใน ยู ซี แอล ก็รั้งอันดับ สิบสาม เช่นกัน กลายเป็นฟอร์มมาตรฐานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไปแล้ว บางอย่างไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นเช่นการเดินออกจากสนามของแฟนบอลก่อนเกมจะจบเพราะทนดูต่อไปไม่ได้ บรรยากาศในห้องแต่งตัวที่เคยครึกครื้นตอนนี้มันเงียบกริบ นักเตะเริ่มออกมาระบายกับสื่อถึงฟอร์มอันห่วยแตก บอร์ดบริหารกำลังลังเลในการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชอันนี้ขอดันนะถ้าเปลี่ยนแผนเปลี่ยนนักเตะเปลี่ยนวิธีการเล่นยังไงยังแย่เหมือนเดิมก็ควรเปลี่ยนโค้ชนะ ใช่ว่าอาร์เนอร์ไม่ดีแต่สำหรับเวลานี้อาร์เนอร์ไม่ใช่ ไม่รู้ว่านี่เรียกวิกฤตได้ไหมแต่กูรูหลายคนบอกว่าวิกฤตคือความย่ำแย่ต่อเนื่องกันหลายปี แต่ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าแชมป์มาและเพิ่งจะย่ำแย่ในปีนี้ มันจึงยังไม่ถึงขั้นนั้น แล้วแฟนบอลคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์หน่อยครับ